นี่คือภาพพลอยเจียรนัยวัดท่าซุง ที่มีผู้ส่งมาหาข้อมูลจับพลังพระเครื่องครับว่าได้ผ่านพิธีปลุกเสกหรือเปล่า คุณคิดว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันครับว่าเป็นพลังระดับไหน ถ้าคุณกำลังจะเช่าบูชาพลอยเจียรนัยตามภาพนี้นะครับ คุณรู้หรือเปล่าครับว่าพลังของวัตถุมงคลชิ้นนี้มีอยู่ในระดับไหน นอกจากข้อมูลที่คุณรู้ว่าคือพลอยเจียรนัยและราคาเท่าไหร่ ข้อมูลเชิงลึกคุณรู้หรือยังครับ ข้อมูลจับพลังพระเครื่องนะครับ จะช่วยให้คุณได้รู้ข้อมูลเชิงลึกด้านพลังงานนะครับ ว่าเป็นพลังดีเด่นทางด้านไหน พลังอ่อนหรือพลังสูง และนี่คือข้อมูลจับพลังพระเครื่องพลอยเจียรนัยนะครับ ที่ได้ส่งมาหาข้อมูลพระเครื่องนะครับพลอยเจียรนัยวัดท่าซุงที่ส่งมาตามภาพนี้ครับ เป็นวัตถุมงคลที่มีพลังระดับสูงนะครับ พลังเด่นทางด้านแคล้วคลาดและป้องกันภัย เมื่อคุณรู้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้เกี่ยวกับวัตถุมงคลที่คุณกำลังจะเข้าประมูลหรือจ่ายเงินเช่าบูชา เขาก็จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ และเลือกได้ว่าพลังแบบนี้ใช่แบบที่คุณต้องการหรือเปล่า ติดต่อข้อมูลจับพลังพระเครื่อง ID Line @VEP6865G จับพลังพระเครื่อง 5 องค์หรือ 10 องค์ดีครับ ส่งภาพมาได้เลยครับ